ผู้มือดังๆเลยครับ
หกนายด้วยกัน ครับ
ดูดูออกมาแล้วมันเรียบๆง่ายๆนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเรียบง่ายอย่างที่ เห็นไหมครับ ก็จะแสดงกับรถท่านประธาน ครับชุดสาธิตการต่อสู้ด้วยอาวุธและมือเปล่า
ครับวิชานี้ก็ ครับกรมยุทธศึกษาทหารบกครับก็ได้นำมา สาธิตการใช้อาวุธป้องกันตัวครับการต่อสู้
มีดสั้นมีดสั้น มีดสั้นที่พลทหารสนธยากับพลทหารชัยวัฒน์นะครับ ไม่ให้สมจริงหน่อยไม่ต้องไปเมืองจีนพี่น้องเมืองจีนมาหาเราแล้ว
เล็กๆครับเดี๋ยวดูสตันแมนครับนี่ครับ
ครับมีการปาด
นะครับ มีทั้งหมด
นะครับแทง
มุมทั้งเก้านะครับที่สำคัญ
ถ้าเราเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเรานะครับป้องกันตัวได้
ทั้งเก้ามุม ต่อไปจะเป็นการ
ก่อนที่คนอื่นจะป้องกันตัวเราต้องป้องกันตัวก่อนนี่
การใช้มุมทั้งเก้าแบบต่อเนื่องนะครับ ตามที่กรมยุทธศึกษาทหารบกได้ดำเนินการฝึกตามรศยี่สิบเอ็ดขีดหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
การฟัน ครับ
เราได้ดำเนินการฝึกมานะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับคือการโจมตีมุมทั้งเก้า
ครับ เก้าจุดนะครับ สาธิตการโจมตี เก้าจุด
ต่อไปเป็นการต่อสู้โดยสัญชาตญาณนะครับ
คนเราที่เกิดมามีสัญชาตญาณของการต่อสู้อยู่แล้ว
ครับถูกต้องครับหลังจากที่
แต่เราเอามาทำให้เป็นรูปแบบ
ครับหลังจากที่เราได้รบประชิดข้าศึกนะครับ
โอ้โห อันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปถ่ายหนังเลย องค์บากสาม สี่แล้วเหรอ นี่นี่นี่โอ้โห นะครับ เด็กอายุต่ำกว่าสิบสาม สิบเจ็ดปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง เพราะการแสดงชุดนี้อาจเป็นอันตรายได้ นะครับอย่าไปทำเล่นกันนะครับรอดอปีหนึ่งสองสาม นะครับอาจเป็นอันตรายนี่ต้องได้รับการฝึกฝนนะครับพี่ๆเขาฝึกฝนมา
นะครับ
นี่เห็นไหมครับลูกหลานท่าน
ครับในตำราการต่อสู้ด้วยมือเปล่าและอาวุธประจำกายนะครับรศยี่สิบเอ็ดขีดหนึ่งห้าศูนย์
ครับพลทหารสนธยากับพลทหารชัยวัฒน์นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ผู้ปกครองอยู่ก็คงยิ้มและนี่ลูกฉันลูกฉันลูกผม
นะครับก็
บางคนก็บอกผัวฉันผัวฉัน นี่ นะครับ ครับต้องผ่านการฝึกฝนนะครับ อันนี้เอาไปใช้ในการ รบระยะประชิดตัวก็คือการตะลุมบอลหลังจากกระสุน
ครับถูกต้องครับ
ระเบิดหมดแล้วหมดเนื้อหมดตัวครับ เหลือมีดดาบปลายปืนอยู่เล่ม
ครับถูกต้องครับใช้ดาบไฟปืนนะครับหลังจากที่ได้รบกันเวลายาวนานแล้วก็เข้าประชิดข้าศึก
สู้ตาย ครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะมีให้ดูอีกดาบปลายปืนติดอาวุธไป เหลือแต่ตัวเปล่า อ่าปรบมือดังๆครับแม่ ใช้ได้เลยเรียนท่านผู้มีเกียรติทราบนะครับนี่ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพนะครับเพียงแต่เราเอามาฝึกแล้วแสดง
นะครับมีดนี่ก็
นะครับทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ
มีดไม่ได้ใช้ของจริงนะครับ
ครับถ้าของจริงก็สอนรามลงไปครับ
ในการต่อสู้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมในคู่ที่หนึ่งนะครับ การต่อสู้ คู่ที่สองนี้ก็จะเป็นมีดกับมือครับโดยพลทหารปรีชาและพลทหารทัศพงศ์ ทัศพงศ์
ครับ
ถือมีดก็ปรีชาครับ
พลทหารปรีชาน้ำใจตรงนะครับ
ตามด้วยทัศพงศ์ คนที่ไม่มีมีดน่าจะเสียเปรียบกว่าเพราะอีกคนหนึ่งมีอาวุธใช่ไหมครับแต่ก็ต้องสู้ครับเมื่อถึง คราว สุดท้ายแล้วเขาเรียกอะไรจนตรอกก็ต้องสู้ครับ ลูกผู้ชายไม่ถอยอยู่แล้วครับสู้สู้ไม่เห็นไหมครับ ตีศอกศอกหลังด้วย เขาบอกคนไทยเนี่ยมีวิชามวยไทยติดตัวตั้งแต่แรกเกิดนะครับมีวิญญาณแห่งนักรบไทย
เราต้องได้รับการ
เพียงแต่เราเอามาประยุกต์ใช้ฝึกวิชาทหารเข้าไปอีกนี่โดนกดเข้าไป รู้สึกว่ามีมีดเสียเปรียบนะ นี่ก็เป็นฝีไม้ลายมือของผู้ฝึกนะครับแล้วก็ครูฝึกนะครับโดยการควบคุมโดยจ่าสิบเอกสุรชาติ S. Kongprajak ฝึกตามแบบฝึกของกรมยุทธศึกษาทหารบก นะครับเป็นวิทยาการ ตัวใหม่ที่บรรจุเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับซึ่งมีประโยชน์ต่อกองทัพบกแล้วก็ กำลังพลเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับก็เป็นการต่อสู้ระหว่างมีดกับมือเปล่านะครับ เคยเห็นในหนังในภาพยนตร์นั้นใส่เอฟเฟกต์นะครับใช้มุมกล้องต่างๆวันนี้เราไม่ต้องดูเลยครับ นะครับเราไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ไม่ใช้มุมกล้องนะครับเราดูกันสดๆนะครับแทงซ้ายแทงขวานะครับพยายามหลบต้องสายตาเหมือนเหยี่ยวครับสายตาต้องจับจ้องไปที่อาวุธจับจ้องไปที่คู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายก็พยายาม โอ้โห อันนี้โดนปลายคางถ้าโดนจริงๆนี่น็อกนะครับน็อกเอาเซลล์แล้ว อันนี้เป็นการแสดงนะครับ การแสดงเห็นไหมครับน้องๆทหารใหม่เพียงฝึกฝนไม่ กี่เพลาก็สามารถทำการได้เยี่ยงนี้แล้วไม่ใช่ธรรมดานะครับ
จะบอกว่ามุมชักเก้าบอกไม่ได้แล้ว
เขาบอกแล้วครับกรุงศรีอยุธยา กรุงรัตนโกสินทร์ไม่สิ้นคนดี โอ้โดนเข้าไปแล้ว นะครับจริงๆนะโดนหมัดแรกก็หมอบแล้วแต่ตอนนี้เป็นการแสดงก็ จะสาธิต ในท่าลันตานะครับ โอ้โหท่านี้เข้าเต็มๆนะครับเอาปรบมือดังๆเลยครับ โอ้โหไม่แน่ครับพี่น้องครับท่านผู้มีเกียรติครับอ่าเสร็จแล้วก็คารวะเออนะครับนี่คือวัฒนธรรมคนไทยนะครับผิดพลาดพลั้งไปขออภัยไม่เป็นไร พอทนได้ให้อภัยสวัสดีอ่ะชุดต่อไปนะครับคู่ต่อไปเป็นการแสดงมือเปล่ากับมือเปล่า นะครับเราเรารู้จักมือเปล่ากับมือเปล่าไหม นะโดยพี่ก้องกับพี่สามารถ พลทหารก้องทองผิวกับพลทหารสามารถภูลตาแสง ภูลตาแสงเมื่อสักครู่นี้ได้รางวัลพลทหารดีเด่นด้วยนะ มือเปล่ากับมือเปล่านะครับ มาในชุดของชายชุดเข้มนะครับ โอ้ยโดนจริงเปล่าเนี่ยแอนตาซิน
ไม่เป็นไร
โดนจริงหรือเปล่าเหมือนจริงนะเนี่ย มีเลือดเทียมหรือเลือดจริงหรือเปล่า หมอครับอยู่ไหนครับหมอ
อดไว้พี่เจ็บ
โอ้โห
การลาคือหัวใจของเรานึกถึงไว้ลูก
รู้สึกว่าหน่วยฝึกทหารใหม่จัดหนักนะเนี่ย
ครับ
จัดหนักจัดหนักจัดหนักโอ้โหโอ้โห
ไม่เป็นไร
วิชามวยไทยประยุกต์เลยนะครับ นี่ตีเข่าตบเข้าขวาเข้าขวา
คอก็ไม่ยอมหักครับ โอ้โห
ตีศอกศอกขวา มึงอย่านึกว่ากูยอมมึงนะ
เพื่อเมียเพื่อลูก
ยอมหรอกตีเหวี่ยงโอ้โหกกหูขวาลงไปไม่เป็นไรทนเหลือเกินอึดอย่างควายเอ้ยกูโบต้า
เออ เออนึกถึงลูกเมียไว้ลูก
ไม่ยอมมึงหรอกมึงอย่ามาบุกรุกประเทศไทยโอ้โหอะไรเนี่ยฝึกกัน ไอ้คู่นี้เดี๋ยวไปเป็นตันแมนได้เลย
ครับ เงาพายใกล้อวสานแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยว หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลจะมาติดต่อโอ้โหมีการเหวี่ยงหมุนตัวนะครับแล้วอักกลางลิ้นปีเลยนะครับ
ยังครับยังไม่พอลุกขึ้นมากุมารพรลูกพ่อ
ฝึกทหารที่แข็งแรงมากครับฟื้นตัวเร็วฟื้นตัวเร็วซัดไป
โอ้โห ครับ
สีข้างขวา
โอ้โห
ถีบยอดอกนี่นะครับนี่เขาเรียกถีบยอดอกหงายท้องไป
ยังไม่พอโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ ยนี่ไอ้หนีบครับจัดหนักแบบหนีบครับหนีบตวัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนีบแล้วตวัดเข้ามาโดด
หนุมานถวายแหวนโอ้โหโอ้โห
ต้นออกเอ้ ยนี่ โอ้ หนุมานนั่งแท่น โอ้โหทำได้ไงเนี่ยทำได้ไงเนี่ยขอเบอร์โทรเลยดิ
ครับ มี มีครูทั้งคู่ครับ
สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆนะครับ
ครับผู้คินโค้ชคือจ่าสุรชาตินะครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานดูไม่ทันครับขออีกรอบได้ไหมครับ <laughs> ไม่ไหวครับเด็กๆบอกไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหมันเหนื่อยไงครับผมจะพูดให้ฟังว่ามันเหนื่อย แค่ดูยังเหนื่อยแทนเลยอ่าแสดงการเคารพนะครับ ปรบมือดังๆอีกครั้งครับสำหรับการต่อสู้ด้วยอาวุธ